ถ้ามีอุปกรณ์เชื่อมต่อ ChatGPT เข้ากับสมองคนได้ เพื่อนๆคิดว่าสมองคนจะรับไหวไหมครับ หรือว่าระเบิดขณะประมวลผล ผมลองถาม ChatGPT มันบอกว่าสมองคนรับข้อมูลแบบ ChatGPT ไม่ไหว โอกาสสมองระเบิดมีสูงครับ ChatGPT ตอบว่า คำถามนี้น่าสนใจมากแบบสุดๆ เพราะมันโยงทั้งเรื่องชีววิทยาสมองคน บวกปัญญาประดิษฐ์ บวกเทคโนโลยีประสานชีวะ ไปจนถึงจริยธรรมเลยนะ สมองลองแตกประเด็นให้เห็นภาพง่ายๆ 1. สมองคนทางชีวภาพรับข้อมูลได้ขนาดไหน สมองคนมีโครงสร้างสัญญาณไฟฟ้าและสารเคมี หรือ neurotransmitter ซับซ้อนมาก แต่ความเร็วประมวลผลสัญญาณไฟฟ้ามันช้ากว่าคอมพิวเตอร์หลายพันล้านเท่า ถ้าเชื่อมสมองกับ ChatGPT ที่คุยด้วยข้อความหรือสัญญาณดิจิตอลต้องแปลงภาษาคน ไฟฟ้า เคมี เครือข่ายนิวรอน จุดนี้เป็นข้อจำกัดใหญ่ เพราะสมองอาจ overload หรือแปลสัญญาณไม่ออก 2. ความหนาแน่นของข้อมูลจะล้นหรือเปล่า ปกติสมองเรากรองข้อมูลตลอดเวลา เหมือนมีระบบกันสัญญาณรบกวน ถ้าได้ข้อมูลจาก AI ระดับ GPT แบบเรียลไทม์ขนาดใหญ่ สมองจะต้องกรองข้อมูลที่ไม่จำเป็น ถ้าความจุของ working memory เต็ม อาจเกิดอาการสับสน เครียด หลอนประสาท หรือข้อมูลมั่วได้เลยทีเดียว 3. สมองกับ GPT ทำงานแบบคนละโมเดล GPT เท่ากับทำงานแบบ Pattern Recognition และ Language Prediction สมองเท่ากับทำงานแบบ Associative หรือ Meaning Making สร้างประสบการณ์ส่วนตัว ถ้าเชื่อมตรงๆ อาจเหมือนเรายัดระบบทำนายคำพูดเข้าไป แต่สมองอาจไม่รู้วิธีใช้ หรือแปลออกมาเป็นความหมายลึกๆไม่ได้ 4. มีงานวิจัยทำนองนี้อยู่ไหม ตอนนี้มีแค่ Brain Computer Interface หรือ BCI เช่นของ Neuralink BlackRock Neurotech เพิ่มใช้สัญญาณสมองสั่งแขนกล พิมพ์คำ หรือฟังสัญญาณสมองเพื่อแปลภาษา แต่ยังไม่ถึงขั้นเชื่อมสมองกับโมเดลภาษาโดยตรง แบบเรียลไทม์เต็มรูปแบบ เพราะสมองต้องการความละเอียดมหาศาล และเสี่ยงต่อความเสียหาย 5. แล้วถ้าเกิดขึ้นได้จริงล่ะ ถ้าฉีดความรู้จาก GPT ตรงๆ อาจได้คลังข้อมูลในหัว แต่ความสามารถสร้างความเข้าใจเชิงลึก หรือวิจารณญาณก็ยังเป็นหน้าที่สมองคนอยู่ดี และเรื่องความเป็นส่วนตัว ความปลอดภัยทางข้อมูล และ ethics จะโหดมาก เพราะใครจะควบคุมว่าข้อมูลไหนไหลเข้าไป สรุป รองรับได้ไหม ในเชิงฟิสิกส์สมองน่าจะไม่ไหว ถ้าไม่มีเทคโนโลยีถอดรหัสสัญญาณละเอียดมากพอ และวิธีควบคุมความหนาแน่นของข้อมูล ในเชิงจิตใจ เสี่ยง overload โรคจิตเภท อัตลักษณ์สับสน อาทิ ถ้าไม่มีตัวกลางกรอง ในอนาคตอาจมีอินเทอร์เฟซเป็นคนกลางที่จัดรูปข้อมูลให้เหมาะสมกับขีดจำกัดสมองคนได้ แต่คงไม่ใช่การเสียบตรงๆ แบบเสียบ USB เข้าหัวแน่นอน สรุปแบบ Gen Z ถ้าจะเสียบสมองกับ AI ก็ต้องยอมรับว่าหัวอาจระเบิดได้ก่อนจะฉลาดขึ้นนะเพื่อน อยากให้ต่อยอดประเด็นไหนอีกไหมครับ จะเล่าให้ลึกได้ทั้งมุมวิทย์ จิตวิทยา หรือ Science Fiction เลยนะ แอปแซมอีเกมนินอิซิมนิกา